การฝึก Kettlebell Swing นะครับขำกลิ้งลิงกับหมานะครับอ๋อแอดมินเขาซื้อ Kettlebell มาแล้วนะครับ ตอนนั้นก็คือใช้กระเป๋า ใส่ขวดน้ำถ่วงจ้วงจ้วงนะครับ อ่า ก็คือมันก็เป็นการ cardio นะครับ ซึ่ง cardio ได้อย่างดีนะครับ ซึ่งคุณลองพิมพ์ใน YouTube นะครับ ค้นหานะครับ Kettlebell Swing มันมีท่าฝึกเยอะมากอ่าท่าฝึกเยอะมากนะครับเนี่ยครับ ก็ Kettlebell นะครับ ราคาที่ผมไปดูมันค่อนข้างที่จะ แพงทีเดียวนะครับ ก็ซึ่งผมไปเจอ สิบกว่ากิโลนี่เกือบ สองพัน up อะไรประมาณนี้เขาค่อนข้างแพงผมก็เลยก็ดัดแปลงนะครับ เอาขวดน้ำมั่ง เอาขวดแกลลอนน้ำมันมั่งใส่น้ำถ่วงจ้วงจ้วงมั่งนะครับ อ่า นี่ครับการฝึก Kettlebell Swing นะครับขำกลิ้งลิงกับหมานะครับ ก็เป็นการฝึก burn ไขมันได้อย่างดี เป็นการฝึกใน HIIT ในรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหานะครับ ขา ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านี้นะครับ ก็คือบางคนก็คือไปฝึก squat อะไรไม่ได้ แค่ประมาณแค่ย่อเข่าอะไรประมาณนี้นะครับ คุณก็สามารถ burn แคลอรี่ได้แล้วนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ Kettlebell Swing นะครับขำกลิ้งลิงกับหมานะครับ การฝึก HIIT นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูท่าต่อไปนะครับแอดมินหญิงเขาจะฝึกอะไรครับ